ทีนี้เราก็มาอยู่กับเกม Kingdom Come นะครับวันนี้เราจะมาสอนในการ ทำยังไงให้มีตังค์ใช้ตลอดเวลา เรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไง ทีนี้ผมต้องกล่าวขั้นต้นก่อนนะฮะว่า วิธีที่ผมใช้ก็คือ การ น็อกเอาท์ นักพนันนั่นเอง มันจะเป็นยังไงเรามาลองดูกันนะฮะ
อ่า ก่อนอื่นไกด์ให้ดูตังค์ก่อนในตังค์ในกระเป๋า
อ่ะเดี๋ยวดูตังค์ในกระเป๋าก่อนนะฮะ เรามีอยู่ 8,100 8,100นะฮะ ตอนนี้ แต่นี้ ผม น็อกเอาท์เขาไปหลายรอบแล้ว อันนี้คือไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาคนใหม่นะ เหยื่อคนใหม่
อืม ทำไมน้องเอาหลายรอบไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนเข้าคุกไง คือมันตายเลย มันไปฟ้อง
อืม
คือมันตอนนอนอยู่ใช่ไหม มันไปฟ้องกับพวกยาม พวกเพื่อนบ้านมันอะ ว่าถ้าเกิดว่าผมตายเงี้ย
อืม
คุณช่วยเรียกยามมาเลยนะ ทหารยามอะ
อ๋อโอเค
มันก็เลยมา นั่นแหละ ผมก็เลยพลาดบ่อยไงพวกเนี้ย อ่ะทีนี้เราไปเมืองใหม่ก่อน อย่างแรก เอาเมืองนี้แล้วกันเนี่ยนะ นี่นะซัดเซานะ นี่นะ ทีนี้พอเรามาถึงเมืองนี้แล้วใช่ไหม เราก็ไปที่ เนี่ย ไปพวกที่เป็นร้านโรงเหล้าอะไรเงี้ย เนี่ย ห้องพัก ไปที่ห้องพัก เอาไปที่ห้องพักนะ เพื่อที่จะไปหานักพนันนั่นเอง
อืมอืม
Yeah.
ไป ทีนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะ เฮ้ย ร้องอะไรอะ
To ride a horse, idiot!
เสียงอะไรวะ
ไปหัดขี่ม้ามาไปมาใหม่นะ อ้าว อะไรวะ
เออมึงไปชนมันเหรอ
งงเลย นี่นะ นักพนันก็จะเป็นเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบหรูหรานะ เห็นไหม มันจะแตกต่างกับ ชาวเมือง เนี่ยนะชาวเมือง
นี่
นี่คือ เอ้า ก็ชาวเมืองหมดเลยนี่หว่า แล้วจะพูดทำไม
เออนั่นดิ
<laughs> มันจะมีชาวเมืองกับชาวบ้านอ่ะต้องบอกเขาก่อน
อ๋อ
เออ ใช่มันจะมีชาวเมืองกับชาวบ้านนะ
เออ ใช่
อันนี้ไป ชาวเมือง แล้วเนี่ย ก็ชาวเมืองนี่หว่า เนี่ย มันจะแต่งตัวเงี้ย พวกชาวเมืองอ่ะ ส่วนชาวบ้านมันจะแต่งอีกแบบนึง
Respects to you.
นี่ เราจะมาเล่นทอยลูกเต๋ากัน นะ
I feel a lucky throw coming my way. How about you?
อ่ะเล่นคร่าวๆเล่นโชว์หน่อยคร่าวๆนะ
นี่ เห็นไหมฮะ ดูที่ตังค์นะฮะ เราสามารถเบ็ดได้ถึง100เหรียญนะ
อืม
ตอนเริ่มต้นเราสามารถเนี่ย เบ็ดต่ำสุดก็คือ1แต่ที่มันเสนอให้มาคือ50นะ
อืม
50 เหรียญ นี่แหละ
อืม
คนนี้แหละคือนักพนันแน่นอน คนเมืองที่เป็นนักพนันมันจะเบ็ด50เหรียญเลยขั้นต่ำเนี่ยของมันเนี่ย โอเคนะ
นักพนันมืออาชีพ
ใช่ เขาคือนักพนันมืออาชีพนั่นเอง
มืออาชีพ
อืม
ถูกต้อง ทีนี้เรามาลองเล่นดูนะดูดีกว่านะฮะทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เคล็ดลับก็คือเอ้ยไม่ใช่เคล็ดลับหรอกความลับก็คือ แต่ละคนไอ้พวกที่เป็นนักพนันเนี่ยมันจะมีลูกเต๋าด้วยนะลูกเต๋าแต่ละชนิดเห็นไหมเนี่ยหลายหลายแบบมากเลย ลูกเต๋าอะ
อืม อืม
แต่ละชนิดก็ความสามารถแตกต่างกัน
อืม
คือเราจะรู้ได้ไงว่ามันแตกต่างกันยังไงเราต้องไปดูที่วิกิพีเดียนะฮะเดี๋ยวผมจะส่ง ลงลิงก์ไว้ข้างล่าง
แปะลิงก์ไว้ใต้
ไว้ใต้
description
ถูกต้องก็ไปหาดูกันได้นะฮะแต่ละลูกเต๋าทำอะไรได้บ้างไปลุย
So bring it on.
ฝั่งนักพนันเขาจะมีลูกเต๋าพิเศษเหมือนกันนะเราต้องคอยดู
อืม
นั่นแหละคือไม่มีเพราะอะไรเพราะเราปล้นไปแล้วไง
See.
อ่ะทีนี้ก็พอก่อน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะรอตกกลางคืนอ่ะทีนี้เราก็ skip เวลาเลยนะ พวกนักพนันเนี่ยเขาจะนอนแบบช่วงก่อนเที่ยงคืนเราก็ไป skip ไปเลยตอนประมาณ5 ทุ่มอ่ะ
ไปคิดเวลาเลยนะ5 ทุ่ม
อ่ะโป๊ะทีนี้ก็ถึง5 ทุ่มแล้วนะเขายังอยู่ไหมตอนนี้เขายังเล่นอยู่นะ
เนี่ยที่จริงเรามีสูตรนะถ้าเขาเล่นกันไม่เลิกเงี้ย
ใช่ฮะเราก็มีสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือถ้าเขาเล่นไม่เลิกอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ไปขอแทรกเขาเลย เนี่ยแหละดูนะ เดี๋ยวดูนะสูตรนี้
Day.
นี่เล่นทอยเลยถ้า เขาไม่ลุกใช่ไหมเราต้อง
I feel a lucky throw coming my way.
ทำให้เขาลุกให้ ได้
How about you?
นี่แหละเหมือนเดิม1 บาท
B.
เออ เฮ้ยไม่ใช่คนนี้ดิคนละคนผิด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 
<laughs> เราต้องเล่นอีกคนนึง
เราต้องไปคุยกับคนนี้นะนี่ตรงข้าม
Good day. I hear you like a game of dice.
ทีนี้เราก็หาชายที่เป็นชุดเขียวนะฮะ เขาก็จะอยู่ในบ้านหลังนู้นนะ
ข้างหลังไงเมื่อกี้ ไปแล้วเหรอ
นี่เขาอยู่ในบ้านหลังนู้นนะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง
พัดหลงกับเป้าหมาย <laughs> พัดหลงกับเป้าหมาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเวลาตามหาเป้าหมายก่อนอยู่ไหน
A few moments later.
เฮ้ยเป้าหมายหาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันกลับไปนอนที่เดิม เราแค่ skip เวลาไปตอนดึกเลย
คนนี้ปะวะ คนนี้แน่เลย
ใช่ปะ อ่า
สมมติว่าถ้าเราไม่แน่ใจใช่ไหมเราคอยดูจับตาเหยื่อไว้ให้ดีนะฮะ สมมติว่าถ้าเขาตังเกิน100เนี่ย เกิน100 200อย่างเงี้ยแสดงว่าใช่เป็นนักพนัน ไปทีนี้เราก็ได้เวลาแล้วแหละปฏิบัติการแล้ว ปฏิบัติการไร้เงานะโบ๊ะ
หยี
ทีนี้เราแค่เอาแค่น็อกเอาท์เฉยๆนะ นี่
อ๋อนี่คือแค่สลบนะ
คือ ใช่แล้วใช่ไหมนี่นะฮะเห็นไหมจริงด้วย เนี่ยแหละฮะคือนักพนันตัวจริงเสียงจริงเขาจะพกตังเกิน100นี่เขามีอยู่800นะฮะโบ๊ะแค่นั้นแหละ แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อใช่ไหม
โอ้โฮโคตรเร็ว
วิธีสูตรของผมก็คือ skip เวลาต่อ เดี๋ยวขอดูนะฮะ skip เวลา เดี๋ยวขอตั้งหลักแป๊บอ่ะ เนี่ยเราลอง skip ไป1 ชั่วโมงก่อนนะฮะ
ไปก่อนเพื่อให้เขาตื่น
ตื่นมาแล้ว
เฮ้ยตื่นจริง
อัน นี้ไปไหนอ่ะอันนี้เขาจะไปไหนต่ออ่ะ
แล้วเขาก็ไม่ลืมไปแล้วว่าเรามาจัดการแล้วนะ
ก็นั่นน่ะสิแสดงว่ามันไปหาตังค์แล้วเนี่ย
เดินไปหาตังค์ตังค์มันหาย
ถูกต้อง ตังค์มันหายครับมันอาจจะทำหล่นไว้อย่างเงี้ยนอนละเมอ ก็เป็นได้นะ
เป็นกูนะกูสงสัยไอ้ตัวที่เดินตามก่อนตัวแรกเลย
มันเป็นสูตรของชาวเมืองก็คือเดินวนรอบหมู่บ้าน มันจะเสกตังค์ไง
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวดูรอให้มันกลับไปนอน เดี๋ยวตังค์มันจะเพิ่ม นี่ฮะและในที่สุดเขาก็เข้ามาจนได้นะฮะ ทีนี้แหละครับแผนเดิมฮะก็คือเราต้องไปน็อกเอาท์เขาเหมือนเดิม แล้วมาดูซิว่าเงินเขาจะมีเพิ่มไหม
อ่า
นี่แหละอ่ะปฏิบัติการลับเหมือนเดิม
โอเคเรามาลุ้นกันมีเท่าไหร่
โบ๊ะรอบนี้มีเท่าไหร่มาดูกัน ปึ๊บแล้วกด E ค้างนะขโมย นี่เห็นไหม เงินเพิ่มมาอีกแล้ว
มันเพิ่มมาเท่าไหร่วะน่ะ100 กว่า
151นะฮะ โบ๊ะ เป็นไงเห็นไหมมันเป็นสูตรของคนเนี้ยเดินวนรอบหมู่บ้านแล้วตังเพิ่ม
แต่แล้วถ้ามีครั้งได้ไหม
ทำอีกครั้งได้ฮะเหมือนเดิมว่าสูตรเดิมเลยเราสกิปไปเวลาสักชั่วโมงหนึ่งก่อน ต้องดูว่าเขาตื่นหรือยัง อ้าวอีกแล้ว
อุ้ย
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะเขากำลังไปหาตังค์เหมือนเดิม
เดินบ่อยเหมือนกลางคืนละเมอละเมอหาตังค์ <chuckles> ตังค์หาย
ทีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราจะทำไงต่อก็คือไปคิดไปอีก1 ชั่วโมง
อืมเผื่อเขากลับมานอน
ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมนั่นไงเห็นไหมจริงด้วยฮะ ตอนนี้ก็ได้เช้าแล้วนะฮะเนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิมเลยโบ๊ะ
ไอ้เหี้ยนี่น่าจะขาดอากาศหายใจตายตั้งแต่รอบแรกรอบสองแล้วนะ
<chuckles> เออ
นี่ฮะเป็นไง
โอเค
ตังค์เพิ่ม
โอ้โห200
เห็นยังครับทุกคน
โอเค
เนี่ยคือสูตรผมนะฮะก็คือหานักพนันตามแต่ละเมือง สามารถทำได้ทุกคนเลยนะฮะพวกที่เป็นแบบเนี่ย ชาวแมนหรือว่าชายชาวเมืองเนี้ยแปลเป็นไทย เนี่ยเราก็คอยดูนะแต่ละเมืองเนี่ย มันจะมีนักพนันอยู่ตามที่เนี่ยโรงพักเนี่ย ห้องพักเนี่ยห้องพักให้เช่าเนี่ย เห็นไหม ตามเมืองเขาจะมีอยู่นะฮะพวกนี้ เราก็สามารถไปหากันได้แต่เราจะทำคนเดิมซ้ำนะไม่งั้นเขาจะตาย แล้วทีนี้ยามก็จะมาหาเรา เนี่ยแหละ โอเคนะทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมว่าฝากกดไลค์กดกำลังใจให้ด้วยนะ Subscribe ก็ด้วยก็ยิ่งดี คนทำคลิปจะได้มีกำลังใจเพิ่มโอเคนะฮะ
ครับผม ทริคหน้าจะเป็นทริคอะไรเดี๋ยวก็ต้องรอดูคลิปต่อไป
ใช่ครับ ขอบคุณครับทุกคน